สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้กิ่งก็มีรถเก๋งน่าใช้งานอีกหนึ่งรุ่นมารีวิวให้ชมกันนะคะ ใครที่หารถเก๋งใช้งานอยู่นะคะ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้กิ่งมีรถพร้อมส่งมอบนะคะสำหรับรุ่นนี้ที่กิ่งเลือกมานะคะ เป็น Honda Jazz หนึ่งจุดห้า V Plus ปี สองพันสิบแปด นะคะ สีเทาดำสวยๆเลย คันนี้นะคะ ระยะการใช้งานอยู่ที่ เก้าหมื่นสองพัน โลเท่านั้นเอง เป็นรถแฮชแบ็ก ห้า ประตู ตัว Honda Jazz นะคะ บอกเลยว่าเป็นรถที่ยอดฮิตยอดนิยม หรือว่ารถที่น่าใช้งานอีกหนึ่งรุ่นเลยก็ว่าได้นะคะ รถแบรนด์หลักใช้งานไม่ยุ่งยากนะคะ maintenance รถครบ รถไม่เคยพลิกคว่ำชนหนักไม่มีจมน้ำตัดแต่งตัดต่อเครื่องยนต์มาแต่อย่างใดนะคะ การันตีได้เลย จากชื่อเสียงของบริษัทเพชรยนต์นะคะ เปิดทำการมา ยี่สิบ กว่าปี เรื่องรถไม่ผสมอ่าไม่สมประกอบหรือว่ารถที่ประวัติไม่ดีเราไม่มีนำมาจำหน่ายแน่นอนนะคะ ในส่วนของรายละเอียดตัวราคารถคันนี้นะคะ ของเราตั้งขายอยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเอง ถ้าใครที่อยากผ่อนเบาๆสบายๆนะคะ ของเราผ่อนได้นานถึง แปดสิบสี่ งวดเลยทีเดียว อ่ะ เดี๋ยวไปรับชมรายละเอียดตัวรถกันก่อนเลยนะคะสำหรับรุ่นนี้ตัวไฟหน้าเขาจะเป็นไฟหลอดไส้นะคะ เป็นไฟ multi-reflector รายละเอียดสวยมากๆนะคะ ซูมกันให้ดูชัดๆ ไฟ daylight ตัดหมอกมีมาให้ครบเลย คันนี้ยังไม่ได้โอนย้ายป้ายทะเบียนเป็นกรุงเทพนะคะ ก็ถ้าใครที่ชื่นชอบคันนี้หรือว่าอยากได้รถคันนี้นะคะ เดี๋ยวทางบริษัทเราจะเปลี่ยนป้ายทะเบียนเป็นป้ายกรุงเทพให้ก่อนนะคะ เดี๋ยวไปดูรายละเอียดของตัวรถกันต่อเลย ในส่วนของเหลี่ยมสันตัวรถนะคะ สวยงามชัดเจนเลย ไม่มีรอยบุบรอยชนนะคะ สเกิร์ตติดมาให้เรียบร้อย พร้อมใช้งาน รุ่นนี้มีล้อแม็กให้เรียบร้อยนะคะ ถูกใจขวัญใจวัยรุ่นเลยก็ว่าได้นะคะ รถรุ่นนี้ พ่อพ่อแม่แม่ท่านไหนอยากได้รถไว้ ให้ลูกใช้ในช่วงตรุษจีนนะคะ หรือว่าอยากได้เป็นของขวัญหารถให้ลูกใช้ หรือจะเอาไปใช้เองก็ได้นะคะ คันนี้ตอบโจทย์มากๆ ราคาไม่สูงจนเกินไปนะคะ และไม่ได้ถูกจนเกินไปถือว่าอยู่ในเรทกลางๆนะคะ แต่ว่ารับประกันได้เลยได้รถที่ถูกใจนะคะ ไปใช้งานนะคะ ดูรถดีๆ ดูรถสวยๆ ไปใช้งานต้องนึกถึงกิ่งแล้วนะคะ นาทีนี้ ย้ำราคากันอีกทีนะคะ คันนี้เราตั้งขายอยู่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเอง ระยะการใช้งานอยู่ที่ เก้าหมื่นสองพัน โล รายละเอียดตัวรถสเปคเดิมเลยนะคะ ของเราจะเป็นรถคัดเกรดเข้ามานะคะ เรื่องประวัติดีแท้แน่นอน ด้านท้ายไม่มีรอยบุบรอยชนนะคะ รุ่นนี้มีกล้องมองหลังมาให้พร้อมเลย ระบบเซ็นเซอร์มีมาให้ครบ เป็นเครื่อง iVTEC นะคะ เป็นเครื่อง หนึ่งจุดห้า ใช้งานแบบว่าชิลๆเลย ตัวนี้ก็จะเป็นแฮชแบ็ก ห้า ประตูนะคะ รายละเอียดตัวเบาะสามารถพับได้ พื้นที่ภายในตัวรถกว้างๆเลย นะคะ กว้างมากๆ เหมาะกับการใช้งานในครอบครัว หรือจะเอาไปต่อยอดธุรกิจค้าขายออนไลน์แบกขนเสื้อผ้านะคะ หรือว่าขายของจิปาถะทั่วไปคันนี้ตอบโจทย์เลย มีแผ่นรองมาให้ด้วยนะคะ แผ่นพลาสติกรองมาให้ มีไฟส่องมาให้พร้อมเลยนะคะ ตัวเบาะก็จะได้เป็นเบาะหนังนะคะ สีดำ เดี๋ยวกิ่งจะพาไปรับชมด้านหน้ากันอีกครั้งหนึ่งอ่ะ เดี๋ยวมาต่อที่รายละเอียดโครงสร้างกันบ้างนะคะ รายละเอียดตัวรถคร่าวๆก็จะประมาณนั้นเลยนะอ่ะ ตัวโครงสร้างหัวน็อตเดิมๆไม่มีรอยแกะรอยขยับนะคะ รอยเม็ดอาร์คสวยงามชัดเจน ซูมกันเข้าไปดูชัดๆเลย รถสวยจริงๆนะคะคันนี้ ในราคา สี่แสน กว่าบาท บอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาไม่ได้รถที่ประวัติไม่ดีแน่นอนนะคะ ของเรารถประวัติดีทุกคัน รายละเอียดประมาณนี้ ฝากระโปรงเดิมแท้ไม่มีการเปลี่ยนถอดนะคะ จากที่ถ่ายซูมไม่เห็นในส่วนของตัวโครงสร้างเนาะ อ่ะ เดี๋ยวไปต่อที่ด้านหน้าตัวรถกันเลยนะคะว่ารุ่นนี้เขามีออปชันฟังก์ชันอะไรมาให้บ้างนะคะหนึ่งเลยตัวรถเขาคุมโทนด้วยสีดำนะคะ ได้รายละเอียดเบาะหนังสวยๆเลยนะคะสีดำไม่มีรอยฉีกขาดเช่นเดียวกันรถคันนี้บอกเลยนะคะ สภาพพร้อมใช้งานมากๆ แทบจะเป็นสภาพนางฟ้าเลยก็ว่าได้นะคะ สวยครบจบในคันเดียว พวงมาลัยหุ้มหนังสวยๆนะคะ สีดำเรือนหน้าปัดไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะคะ เห็นตัวอักษรชัดเจนทุกตัว ที่สำคัญคันนี้มีจอมาให้นะคะ ไม่ต้องไปติดตั้งเพิ่มมีมาให้พร้อมเลย กล้องหลังมีมาให้พร้อม กล้องถอยมีมาหมด รายละเอียดตัวรถกว้างใหญ่มากๆนะคะรายละเอียดประมาณนี้เลย ใหม่ไม่ใหม่ไม่รู้นะคะ แต่ว่าแผ่นป้ายสติกเกอร์ตรงนี้ยังไม่มีการแกะเลย รอยแต้มสีรอย คิว ซี อยู่ครบหมดนะคะ อยู่ครบหมดเลย กล้องไม่ค่อยโฟกัส อ่ะ โอเค ประมาณนี้นะคะ รายละเอียดสวยใหม่มากๆนะคะ คันนี้ไม่ได้อวยไม่ได้โม้นะคะ ถ้าใครที่ชื่นชอบหรือว่าอยากเห็นรายละเอียดตัวรถจริง เข้ามาได้นะคะ ของเราตั้งอยู่ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่ง เขตมีนบุรีกรุงเทพ เดินทางง่ายเดินทางสะดวกอยู่ติดกับถนนเมนหลักเลยนะคะ อยู่ตรงใจกลางสี่แยกไฟแดงของมีนบุรีนะคะสำหรับลูกค้าที่อยู่ไกลไม่ต้องกังวลนะคะ ของกิ่งมีบริการวิ่งเซ็นไฟแนนซ์ได้ถึงหน้าบ้านไม่ได้เสียค่าใช้จ่ายใดๆเพิ่มเติม ถ้าสนใจอยากออกรถนะคะ โทรเข้ามาสอบถามกันได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง ศูนย์ เจ็ด สอง หก หนึ่ง ห้า สอง หรือจะแอดไลน์มาพูดคุยกันก่อนก็ได้นะคะ เบอร์นี้แอดไลน์ได้ด้วย คลิปนี้กิ่งก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กิ่งด้วย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ